วันนี้เจ๊หมูมากับลาบปลาดุกเมนูแซ่บๆกินเท่าไหร่ก็ไม่เบื่อจริงๆค่ะทุกคน ยิ่งได้จิ้มกับข้าวเหนียวนะ โอ้โห ดูสิ ทั้งอิ่มทั้งแซ่บพูดแล้วน้ำลายสอไปลองทำตามกันเลยจ้า ขั้นตอนแรกค่ะนำเนื้อปลาดุกที่เราะไว้แล้วมาสับให้ละเอียดนะคะ การสับจะช่วยให้เราเห็นก้างปลาดุกด้วยค่ะ บางทีเราเราะออกไม่หมดก็หยิบออกได้เลยนะ เรียบร้อยแล้วนำมาใส่หม้อจ้ะ ใส่น้ำเปล่าเล็กน้อย เปิดไฟกลาง ผัดไปเรื่อยๆ จนเนื้อปลาดุกเริ่มแห้งร่วนเลยนะ ปรุงรสด้วยพริกป่น โอ้โห ใส่เยอะมาก แซ่บ ข้าวคั่ว น้ำปลา มะนาวจ้ะ หอมแดง ผักชี ผักชีฝรั่ง พริกแดงหั่น คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันได้เลยจ้ะ โอ้โห ทุกคนดูสีสันสิ มันแซ่บถึงใจไม่ไหวนะเนี่ย ใครว่ายังเผ็ดไม่พอแซ่บไม่พอ เพิ่มพริกแดงหั่นลงไปได้อีกนะ เท่านี้พร้อมเสิร์ฟจ้ะ เมนูลาบปลาดุกบ่ไหวแล้วเด้อ น้ำลายสอขอไปแซ่บก่อนนะ ใครสนใจสินค้าเจ๊หมูทั้งจับยวน ผัดไทยและขนมจีนหมูหิว ทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ID @หมูหิวมาได้เลย เจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะจ๊ะ